ครับผมก็กราบสวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ ช่องวสันต์ของมงคลก็ พามาชมต้นไม้ครับ ต้นไม้ต้นไม้นะ ขอพูดเป็นภาษาโคราชบ้านฉันนะครับเด้อ เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี อันไหนไม่ดีก็อย่าไปจำ เลือกจำแต่คำดีๆ นี่คือคำเตือน <laughs> เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็พามาชมต้นไม้ที่ปลูกไว้ครับ คลายเครียดนะ บรรเทาความเครียดบำบัดต้นไม้บำบัด ครับก็ปลูกไว้เยอะแยะครับ มีทั้งว่านทั้งยา สารพัด ครับหมวกกันน็อกเหลือใช้ นี่ครับผมก็เอามาทำเป็น ที่แขวนต้นไม้เฟิร์นพัดลม เหลือใช้นี่ครับใช้เกิดประโยชน์ เราก็ปลูกเฟิร์นใส่กาบมะพร้าวครับ โอ้งาม นี่ครับนางกวักของผม ที่ปลูกไว้ ครับแยกออกมาโอ้ยอย่างงาม ดูจะ นี่ยังไม่ได้เอาขี้งัวมาใส่นะนี่ใส่แกบเผา แกบเผาผมมักเองครับ กาแฟรส เอากาแฟผสมผงชูรสใส่เอ็มร้อย นมอืม เนี่ยก็ใส่ลงไปมั่วๆครับไม่ตายดอกงาม ขอใหญ่เอิ่นเทินเลย สวยงามครับพี่น้อง มีต้นไม้มันก็มีความสดชื่นเด้นี่ เนี่ยหน้าแล้งหน้าร้อนเราก็ฉีดน้ำมาแล้วก็มานั่งมันก็เย็น เย็นจ่อย แอร์ธรรมชาติครับไม่เปลืองฟืนเปลืองไฟนี่ ครับ นางควักโอ้เป็นเมตตามหานิยม จอดคนโบราณเขาก็ปลูกหน้าบ้านชานเรือน ตอนผมทำคลิปแรกๆนั่น ยังเหี่ยวเหี่ยวอยู่คราวนี้ผม มาบำรุงครับใส่ปุ๋ยใส่เนี่ยปุ๋ยก็ไม่มีอะไรมากครับ ขี้งัวแกบเผา ใบไม้ผุพังนี่ ครับนี่ผมแยกใหม่ยังงามนี่กระถางนี่ สวยงามเลย ครับ นี่ก็เฟิร์นขาหลวง ใส่ตอไม้ธรรมชาติล่องน้ำนี่หายาก พวกไม้แบบนี้แพงครับแพงหายาก ไหนมีก็ เก็บมาทำให้เกิดผลประโยชน์มูลค่าเพิ่มได้ นี่ว่านผมครับพญาแย่ๆครับตอนแรกงามขึ้นไปตากแดดไว้ โอ้เลยยกมาเข้าลมฝืนครับคืนแล้วครับ นี่ครับแสงเงินแสงทองนี่เพชรหึงครับ สมุนไพรไทยเหี่ยวๆ ครับ ครับ พี่เพื่อนๆคนไหนก็ มีก็ปลูกก็มาแบ่งกันชมนะครับเด้อนี่ครับที่ชมได้ครับ ครับ หมอนสียีเหนาก็กำลังจีงอยแล้วครับ จีงอยแล้ว จีงอยคือจีลมเหี่ยวครับเปลี่ยนใบ ครับ เปลี่ยนใบแล้ว ครับ ครับก็ไม่มีอะไรมากก็ต้นไม้มาแบ่งกันชมพระคงพระเครื่อง ชมหลายก็เดี๋ยวจีเบื่อ ดูอะไรเขียวๆงามๆกันบ้าง ครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันหนึ่งเด้ออย่าลืมติดตามครับ ขอบคุณครับถึงจะเป็นกำลังใจหน่อยนิดก็ หลักหน่อยๆหลักนานๆดีกว่าหลักแป๊บเดียวหรอหายเงียบ <laughs> ครับก็กราบสวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ